น้ำพริกกากหมูสูตรโบราณจ้า พร้อมแพ็คส่งเนาะจ้า สดๆ ใหม่ทุกวันจ้า ทุกออเดอร์จ้า น้ำอ้อยแกะหอมแดงเนาะจ้า เราจะทำน้ำพริกกากหมูกันนะจ้า สินค้าดั้งเดิมที่น้ำอ้อยเคยขายนะจ้า กลับมาขายอีกแล้วจ้าพี่น้อง ว่างๆ เนาะจ้า ทำตามออเดอร์นะจ้า มาเลยจ้า มาแกะหอมแดงนะจ้า ล้างทำความสะอาดและหั่นนะจ้า น้ำพริกกากหมูสมุนไพรจ้า หอมแดงแบบงามๆ จ้า ในส่วนกระเทียมนะจ้า น้ำอ้อยใส่กระเทียมไทยเนาะจ้าพี่น้อง น้ำอ้อยล้างทำความสะอาด ก่อนเราจะโขลกไปเจียวนะจ้า เราต้องเอาเปลือกที่แข็งๆ ออกก่อนนะจ้า เพื่อความทานได้อร่อยยิ่งขึ้นนะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยมาตวงกันเนาะจ้า เพราะน้ำอ้อยใส่มันหมู 5 กิโลจ้า มันหมูนะจ้า ที่น้ำอ้อยหั่นตอนเป็นลูกเต๋านะจ้า อ้อยหั่นใหม่นะจ้า เท่ากับน้ำพริกกากหมูนะจ้า ถ้าแคบหมูกะสิยาวกว่านี้นะจ้า ล้างทำความสะอาดจ้าพี่น้อง ให้สะเด็ดน้ำนะจ้า น้ำอ้อยล้างก่อนจ้า ล้างให้สะอาดนะจ้า คลุกเกลือนะจ้า ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยจ้าทุกคน เรามาชั่งหอมแดงกันจ้าพี่น้อง น้ำอ้อยล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะจ้า เราหั่นไว้ทอดใส่กับน้ำพริกกากหมูนะจ้า หอมแดงหนัก 600 กรัมเนาะจ้าพี่น้อง ไปชั่งหอมแดง หั่นหอมแดงก่อนเนาะจ้า ตวงนะจ้า เวลาทำครั้งต่อไปเราจะคำนวณต้นทุนได้เนาะค่ะพี่น้อง อ้อยหั่นต้นหอมก่อนจ้า ล้างทำความสะอาดนะจ้า ทุกขั้นตอนอ้อยทำความสะอาดเรียบร้อยจ้าพี่น้อง กระเทียมน้ำอ้อยล้างทำความสะอาดตากแห้งไว้เนาะจ้า 2 วันแล้วจ้าพี่น้อง ได้เวลาเนาะจ้า ชั่งน้ำหนักค่ะพี่น้อง ประมาณ 3 ขีดเนาะจ้า น้ำอ้อยก็สิตำเนาะจ้า ไว้ทอดเนาะจ้าพี่น้อง เจียวกระเทียมใหม่ๆ เลยเด้อจ้า แต่บ่ได้ใส่กระเทียมแบบเป็นถุงทอดสำเร็จนะจ้า อ้อยทำใหม่หมดเลยนะจ้า แล้วก็หอมแดงนะจ้า หั่นเรียบร้อยแล้วจ้า ไว้ตำกระเทียมก่อนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะจ้า พริกแห้งเนาะจ้า ประมาณ 50 กรัมจ้าพี่น้อง ไว้ล้างทำความสะอาดตากแดดแล้วเนาะจ้า เอาไว้ทอดเนาะจ้า น้ำอ้อยพากินพาเลาะ eat and travel สวัสดีจ้า วันนี้เรามาทำน้ำพริกกากหมูนะจ้า สูตรทำขายของน้ำอ้อยเองนะจ้า มันหมูนะจ้า น้ำอ้อยหั่น 5 กิโลจ้าพี่น้อง ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเกลือนะจ้า ก่อนไปทอดนะจ้า น้ำอ้อยก็สิคลุกเกลือนิดหน่อยจ้า จักช้อนโต๊ะหนึ่งนะจ้า เตรียมใบมะกรูดนะจ้า ใบเตยนะจ้า ทอดหอมๆ แล้วก็กระเทียมจีน กระเทียมไทยนะจ้า กระเทียมไทยตำนะจ้า น้ำอ้อยตำมือจ้า ไปเจียวหอมๆ พริก แล้วก็หอมแดง ลงมือเจียวกากหมูกันเลยจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาจ้า ไปคลุกเกลือนะจ้ะ ใส่เกลือประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะจ้ะ ครึ่ง <laughs> ช้อนโต๊ะภาษาไทย ครึ่งช้อนโต๊ะจ้าพี่น้อง เจียวหอมๆ จ้ะ น้ำมันเริ่มออกแล้วจ้า 5 โลนะจ๊ะ ยุบแล้วได้นิดเดียวค่ะ เจียวไปเรื่อยๆ จ้า หอมแฮง น้ำมันกำลังออก ใกล้จะเอาแล้วนะจ๊ะทุกคน ทอดสองรอบจ้ะ พักไว้สักครึ่งชั่วโมงนะจ๊ะ แล้วทอดใหม่ น้องอ้อยสิใส่ใบเตยนะจ๊ะ เพิ่มความหอมจ้ะทุกคน ใส่ใบเตยลงไปแล้วจ้า แล้วก็ตักพักไว้นะจ๊ะ ตักพักไว้นะจ๊ะ แล้วทอดรอบสอง กะว่าสีประมาณส่ำนี้เนาะจ้ะ หอมใบเตยนำ ตักเลยจ้า หอมแฮงจ้า รอทอดรอบสองนะจ๊ะ ระหว่างนี้น้องอ้อยก็สิเจียวหอมเจียวแล้วก็กระเทียมเจียวรอเลยนะจ๊ะพี่น้อง จะได้เสร็จเร็วจ้า เจียวหอมเจียวกันจ้า เราจะพอแล้วค่ะ เจียวหอม หอมเจียวเรียบร้อยแล้วค่ะ เจียวกระเทียมต่อเลยเนาะจ้ะพี่น้อง หอมมาก เจียวกระเทียมเจียวต่อเลยค่ะ ใกล้สิได้เอาแล้วเนาะจ้า กระเทียมเจียวหอมๆ หอมแฮงจ้ะ กระเทียมเจียวเรียบร้อยแล้วค่ะ ผึ่งให้กรอบเนาะจ้ะ ไว้ทอดกากหมูต่อเลยเนาะจ้า หอมมาก กรอบจ้า ตั้งน้ำมันนะจ้า รอทอดกากหมูรอบสุดท้ายนะจ้า รอบที่สองจ้า เดือดแล้วก็ใส่มันหมูลงไปเลยจ้า ทอดรอบสองจ้า ตักขึ้นเลยจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า กากหมูเรียบร้อยแล้วจ้า รอให้แห้ง ให้เย็นนะจ๊ะพี่น้อง เย็นกรอบแล้วเราค่อยมาคลุกกันนะจ๊ะ เดี๋ยวไว้ทอดบักพริกกับใบมะกรูดก่อนจ้า กรอบเตะป๊ะป๊ะ เรามาทอดบักพริกนะจ๊ะ แล้วก็ใบมะกรูดเนาะ สิทอดใบมะกรูดก่อนนะจ๊ะ น้ำอ้อยใส่น้ำมันพืชเนาะจ้า ใบมะกรูดกับพริกสิได้บ่เป็นไขเนาะจ้ะ ทอดใบมะกรูดก่อนนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ทอดบักพริกนะจ๊ะ กับใบมะกรูดจ้าทุกคน หอมมาก เราก็รอแคบหมูเย็นเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราก็มาผสมกันจ้า ได้เวลาผสมทั้งหมดเข้ากันเนาะจ้า กากหมูเนาะจ้า แล้วก็กระเทียมเจียว แล้วก็หอมเจียวเนาะจ้า ว่าใส่เครื่องแน่นๆ เลยเนาะจ้า แล้วก็พริกทอด ใบมะกรูดทอดเนาะจ้า ผสมเครื่องเนาะจ้า พริกป่นเนาะจ้า ไว้ใส่ 3 ช้อนโต๊ะก่อนเนาะจ้า น้ำตาลทรายนี่ ใส่ลงไปได้ค่ะ 3 ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะจ๊ะ ตีหมู 2 ช้อนโต๊ะนะจ๊ะ ก็สิใส่พริกลงไปกับใบมะกรูดเนาะจ้ะ เอาไว้ใส่แล้วนะจ๊ะ รอผสมจ้ะพี่น้อง เตรียมไว้เรียบร้อยแบบนี้นะจ๊ะ แล้วเราค่อยไปคลุกแล้วก็ชิมดูค่ะ แตกเปาะแปะเปาะแปะแล้วจ้ะ ทำเสร็จใหม่ๆ จ้า ส่งลูกค้าแล้วจ้ะ ใส่เครื่องลงไปค่ะ ค่อยๆ ผสมนะจ๊ะ เรียบร้อยค่ะ แพ็คเลยเนาะจ้า แพ็คกันเลยจ้า น้ำพริกกากหมูสูตรโบราณจ้า พร้อมแพ็คส่งเนาะจ้า สดๆ ใหม่ทุกวันจ้า ทุกออเดอร์จ้า